สวัสดีครับผมหมงจ้า channel ครับผม วันนี้พาท่านผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ อยู่กลางโต้งกลางนาครับผม ก็มาเก็บ ดอกงิ้วโปงนะครับ เดี๋ยวไปพอกันนะครับ ว่าดอกงิ้วโปง หน้าตาเป็นจะได ดอกงิ้วโปง ช่วงนี้มันก็หล่นแล้วนะครับเนาะมันเข้าแรงแล้ว เดี๋ยวไปติดตามพอกันเลยนะครับผม ครับผมอันนี้ก็คือโฉมหน้าของ ต้นงิ้วโปงนะครับ มาพอบรรยากาศ ท้องทุ่งนายามหน้าแล้งนะครับ ว่ามันจะสวยงามขนาดไหน เองจะเด็ก นี่มาแล้วครับดอกงิ้วโปงครับ สีสันสดสวยสวยงาม แกะเอากับเกสรมันนะครับ
ดอกงิ้วครับดอกงิ้ว ดอกงิ้วครับน้ำงิ้วครับกินน้ำงิ้วครับ
ใช่แล้ว ส่วนอันนี้เป็นห้องว่าผักจีจ้อนะครับ ภาษากลางเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับ ภาษาเหนือเรียกผักจีจ้อไปกินกับน้ำพริกนะครับเอาต้มก็ได้ลวกก็ได้นะครับ อร่อยดี ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็มาปะกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม